เชียงรายค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ มีการจัดโครงการ ราษฏร์ รัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดในพื้นที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ พลโทบุญยืนอินกว่างแม่ทัพน้อยที่ 3 ผู้บัญชาการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ร่วมกับอำเภอแม่สวย ปปส.ภาค 5 องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนนะคะมีการเปิดโครงการ ราษฏร์ รัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติด โดยมีการบรรยายให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับพิษภัยยาเสพติด การคัดกรองผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัด การบริการทางการแพทย์ นิทรรศการการป้องกันยาเสพติดนิทรรศการบุหรี่สุรายาเสพติด ซึ่งก็จะมีการแจกพันกล้าไม้และรถครัวสนามจากหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เองนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนภาคเหนือค่ะในการสร้างเป็นระบบการป้องกันแนวใหม่พัฒนาชุมชนเป็นแนวร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านโดยประชาชนเป็นเจ้าของปัญหาและลงมือทำให้สามารถดำรงชีวิตให้อยู่ในระดับอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืนและได้มอบผ้าห่มและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรผู้ยากไร้นะคะในตำบลป่าแดดจำนวน3ครอบครัวเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ